สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะ มานั่งมุมเดิมอีกแล้ว มุมสงบของเราตรงนี้ วันนี้ จะเรียกว่าอะไรนะ มีเคล็ดลับที่คุณจะ ทำให้ชาวต่างชาติประทับใจ ในสิ่งเล็กๆ ซึ่งบางคนอาจจะมองข้าม หรืออาจจะไม่สนใจเวลาเขาทำอะไรเพื่อเราเล็กๆน้อยๆ เราต้องเอ่ยคำว่าขอบคุณ วันนี้ เราเองก็อยากจะมาขอบคุณ สามีเนาะในการที่เขาใส่ใจสิ่งเล็กๆที่เรา อยากจะได้ที่เราอยากจะทำแล้วเขาก็ ทำให้เรา อันเนี้ย คืออันนี้เขาไปทำเสื้อให้เรามันเป็นเสื้อ ของช่องของเรา @pukythaigermany นะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราประทับใจ แล้วสิ่งที่ผู้หญิงไทยเนี่ย <coughs> จะสามารถทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุข การที่เราพูดขอบคุณเขาเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ยคำว่าขอบคุณเนี่ยเราอาจจะพูดยาก แต่คนในต่างประเทศเนี่ย เคล็ดลับเลยเวลาเขาทำอะไรให้เราเวลาเขาซ่อม ประตูหน้าต่างหรือเขาทำสิ่งเล็กๆให้เราเนี่ยเราต้องขอบคุณจากใจ อันเนี้ยมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะ ทำให้เรา เขาทำแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาภูมิใจแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ย เมียฉันเรื่องแค่นี้เขามีความสุขมาก แล้วเขาก็จะ คือชีวิตมันจะไปได้ง่ายในการที่เราบอกขอบคุณเขา หรือ พูด ดีๆในการที่เราจะให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนเนี่ย <coughs> อาจจะไม่ค่อยชอบพูดขอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงไทยแล้วก็มันเป็นเสน่ห์ของการใช้ชีวิตคู่เขาทำอะไรให้เราก็แล้วแต่เราก็ต้อง ขอบคุณเขาอันนี้ก็เป็นเสื้อที่ เราชอบมากแล้วก็ให้สามีเอาไปทำให้ ที่บริษัท แต่ว่าเราก็ต้อง ซื้อขนมซื้ออะไรไปเป็น น้ำใจน้ำจิตน้ำใจให้เขานั้นแล้วก็ทำมาหลายตัวมากนี่ อันนี้ด้วยค่ะเขาก็ทำให้เรา นี่ซึ่งเราชอบอะไร ซึ่งอันนี้เราชอบมาก เป็นหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเราต้องพูดคำว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ขอบคุณเรื่องแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะงง เนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงไทยที่เราควรจะทำอย่ามองค่ะนี่เสื้อหนึ่งตัวที่เขาทำ คือตั้งใจทำคลิปนี้เวลาเขาเห็นเขาจะได้บอกว่าเขาจะแบบรู้สึกดีที่เขาทำให้เราแล้วเราใส่ใจในการที่จะขอบคุณ เสื้อตัวนี้เราก็ชอบมากสีแบบนี้ด้วยแล้วก็สีแดงที่เราชอบ แจ่มมากเลยค่ะทำตรงนี้ให้เรา แล้วก็ฝากขอบคุณนะคะคนที่ทำให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าคนที่เขาทำให้เนี่ยเขาก็อาจจะไปส่องช่องของเรา แล้วเราก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะที่ทำให้ เนาะ นี่ก็หนึ่งตัวแล้วสีนี้เราก็ชอบ มาก นะคะ ตัวที่สอง คือทำหลายตัว สีเขียว แล้วมันก็จะแจ่มมากมันก็จะมีแบบ โลโก้ของ YouTube อันนี้ก็เป็น Puky Thai germany แต่อันนี้มันเป็นสีขาวมันอาจจะมองไม่ชัดค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะแต่เราก็ชอบเพราะว่า มันสวยดีแต่ถ้ามันเป็นสีแดงมันน่าจะแจ่มนะอันนี้เราว่า ซึ่งอย่างที่บอกเนาะอยู่ที่เนี่ย ความสุขเล็กๆของเราก็คือแค่นี้แหละไม่ต้องได้แบบ ไป สถานที่หรูๆสวยงามหรืออะไรเงี้ยคือเราก็มีแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วก็ไปปั่นจักรยานตามชนบทเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่เราก็อยากจะบอกเลยว่าเราชอบมาก ชอบมากและขอบคุณเขาจากใจจริงนะคะ อันนี้สีนี้ก็สวยสีเขียวคืออันนี้มันเหมาะกับช่วงของ <coughs> หน้าหนาวด้วยนะเวลาเราใส่เสื้อเนี่ยอันนี้คือกันน้ำกันลม ทำให้เราปั่นจักรยานแล้วมันก็ จะสามารถที่ คือมันไม่หนาวมากแล้วก็ผ้าคาดผมเนี่ยเราก็ต้องปิดหูตลอดซึ่งมันดีมากๆเลยนะอันนี้เราก็ชอบสีเขียวก็ชอบสีแดงก็ชอบ ทำให้1 2 3ตัวละ ส่วนอันนี้ก็จะ <coughs> อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเราก็ชอบเพราะว่า ใส่ในบ้านก็ได้อันนี้จะเป็นผ้านุ่มๆค่ะแล้วก็อุ๊ยอันนี้สีแจ่มมากเลยถ้าเป็นสีดำแล้วก็ปักเป็น สีขาวแบบนี้ Puky Thai germany แบบนี้นะคะซึ่ง เราเองก็ประทับใจและอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะขอบคุณเขา จากใจจริงในการที่เขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆให้กับเราเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบ คืออยู่ต่างประเทศนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวยแต่เขาให้อิสระความคิดและเขาก็ฟังความต้องการของเราว่าเราอยากจะได้อะไร คือสิ่งเล็กๆอันนี้มันจะเป็นการหล่อเลี้ยงการใช้ชีวิตคู่ในต่างแดนซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจกันเนี่ยมันจะยากมาก ถ้าเกิดเขาไม่ฟังสิ่งที่เราต้องการหรือเราพูดแล้วไม่มีความหมายเนี่ยอันนี้ชีวิตเราจะทุกข์หนัก แต่การที่เขารับฟังในสิ่งที่เรา บอกสิ่งที่เราขอสิ่งที่เรามีความสุข ถ้าเขาทำให้อันเนี้ยคือชีวิตเราเนี่ย จะไป เรียกว่าจะไปได้ไกลเพราะว่าเขาใส่ใจและดูแลเรา คือสุดท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราแค่อยากจะทำคลิปเอาไว้แล้วก็ขอบคุณสมนะที่เขาใส่ใจแล้วก็ทำโลโก้ YouTube ให้เรานะคะ ซึ่งเราเองก็ประทับใจมากแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนของเขาด้วยที่อยู่ที่บริษัทแล้วเขาก็ทำให้เราเนาะเราก็มีของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆให้กับเขา เพื่อ แสดงความมีน้ำใจแล้วก็เราเองก็ประทับใจมากนะคะ แล้วก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าขอบคุณสมมากๆเลยนะ แล้วก็อยากจะอวยพรใครที่จะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ย คือคุณไม่ต้องหาคนรวยหรอก คุณหาคนที่เข้าใจเรา คนที่เขา รับฟังสิ่งเล็กๆ สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เรา คืออิสระในการที่เราจะพูดแล้วเขาจะฟัง อันนี้ชีวิตคุณจะมีความสุขในความเป็นจริงในการที่อยู่ต่างประเทศ อันเนี้ยถ้าตรงนี้ผ่านได้ทุกอย่างคุณจะผ่านได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ สิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยู่กับ สามีของคุณแล้วคุณเข้าใจกันเนี่ย ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ โดยที่เราก้าวไปพร้อมๆกัน อันนี้เขาเรียกว่า ความรักจริงๆ การเอาอกเอาใจหรือรับฟังสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายก็อยากจะขออวยพรให้ใครที่กำลังจะมาใช้ชีวิตในต่างแดน ขอให้คุณเรียกว่าประสบความสำเร็จทุกประการแล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ Tschüss.